พฤติแล้วดีนั่นคือจริยธรรม เพราะฉะนั้นในองค์กรธรรมะในองค์กรที่จะพูดวันนี้ก็จะเน้นไปในเรื่องของจริยธรรมขององค์กร นะครับเพราะว่าถ้าเรา มีธรรมะอยู่ในใจของสมาชิกที่ประกอบกันขึ้นเป็นองค์กรแล้วเนี่ย สังคมหรือองค์กรเนี่ยมันจะสงบและเย็น แต่ถ้าในใจของสมาชิก ไม่มีธรรมะสั่งสมอยู่ในจิตมันจะแตกแยกมันจะร้อนมันไม่สงบ เหมือนที่บ้านเมืองเราไม่สงบทุกวันเนี่ยก็เป็นเพราะจริยธรรม ของบุคคล ทีนี้ในองค์กรเนี่ยองค์กรหมายถึงอะไรก็หมายถึงส่วนประกอบย่อย นะที่เป็น ที่ทำงานสัมพันธ์กับส่วนประกอบใหญ่ นะครับถ้าส่วนประกอบย่อยมีจริยธรรมดีมีธรรมะสิงสถิตอยู่ในสมาชิกขององค์กร ในองค์กรที่เหนือขึ้นไปมันก็จะดี อย่างยกตัวอย่างที่เห็นทุกวันเนี่ยสังคมบ้านเมืองหรือประเทศชาติของเราเนี่ยเริ่มแตกแยก เห็นไหมครับแตกแยกเพราะอะไรก็เพราะคนที่อยู่ในองค์กรต่างๆที่ประกอบกันเป็นบ้านเมือง มันเริ่มจะมีอธรรมเข้าไปสิงสถิตอยู่ในจิตใจ ไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้เกิดความวุ่นวายความไม่สามัคคีความแตกแยกเกิดขึ้น นะเดี๋ยวนี้ก็ลงไปถึงระดับราชการ ลงไปถึงกองทัพ ถึงขั้นไม่พูด นะใครๆก็รู้ได้ เพราะสื่อที่มันออกทุกวันเนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงความแตกแยกแม้กระทั่งในกองทัพก็แตกแยก เห็นไหมครับ ในกองต่างๆของพลเรือนก็แตกแยกครับ เพราะอธรรมมันเข้าไปสิงอยู่ในใจของคนบางคนที่อยู่ในองค์กรนั้นโดยเฉพาะคนที่มีตำแหน่งสูง เช่นเดียวกันในองค์กรนั้นถ้าเกิดเป็นองค์กร ที่ประกอบเป็นสังคมครอบครัว ถ้าเกิดผู้นำองค์กรหรือผู้นำครอบครัวเนี่ย เกิดมีใจที่ถูกสั่งสมด้วยอธรรม ครอบครัวเริ่มแตกอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ครับ คนเป็นโรคจิตถ้าใครทางฝ่ายสาธารณสุข พวกทางด้านสุขภาพจิตเนี่ยจะเห็นเลยเดี๋ยวนี้ครอบครัวเริ่มทะเลาะกันแล้วพ่อทะเลาะกับลูกกับภรรยากับแม่ทะเลาะกันเนื่องจากความเห็นไม่ตรงกันนะนั่นละเพียงรู้ว่า อาธรรมมันเข้าไปสิงอยู่ในใจแล้วยิ่งปล่อยเข้าไปยิ่ง วิบัติ นะชีวิตจะนำไปสู่ความวิบัติ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่ององค์กรสำคัญ นะคือหน่วยย่อยที่ประกอบเป็นหน่วยใหญ่ต้องทำหน้าที่สัมพันธ์กัน ทีนี้ผมจะสมมุติเรียกว่าหน่วยย่อยๆพวกนี้ผมสมมุติเรียกว่าสังคมก็แล้วกัน สังคมก็คือหน่วยที่ มนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยตั้งแต่หนึ่งคือมากกว่าหนึ่งก็เป็นสอง มาอยู่ร่วมกันและก็มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน มันจะมีปฏิสัมพันธ์ดีหรือไม่ดีมันเป็นเรื่องของ มีธรรมสิงสถิตอยู่ในใจของสมาชิกที่อยู่ในสังคมนั้นหรือไม่ ถ้ามีธรรมสิงสถิตอยู่สังคมนั้นก็สงบร่มเย็น แต่ถ้ามีอธรรมสิงสถิตอยู่ก็เริ่มแตกแยกเริ่มไม่สามัคคีเริ่มเห็นแก่ตัว นั่นแหละครับ สังคมที่ผมอยากจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยผมอยากจะพูดถึงเพราะมันจะเกี่ยวกับองค์กรนี้ก็คือว่า สังคมที่เล็กที่สุดคือครอบครัว มีพ่อมีแม่มีลูก อย่างน้อยก็มีสามีภรรยา นะสองคนนี้ก็เป็นครอบครัว นะถ้าครอบครัวเนี่ยนะ เริ่มมีอาธรรมเข้าไปสิงสถิตอยู่ในสมาชิกของครอบครัวความเห็น ไม่ตรงกันแล้วตอนนี้เกิดเรื่อง ยกตัวอย่างลูกดื้อพ่อแม่ ลูกไม่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่นี่ก็แสดงว่า อาธรรมมันเข้าไปสิงสถิตอยู่ในจิตใจของผู้เป็นลูก เช่นเดียวกัน พ่อแม่ไม่ยอมรับผิดชอบต่อลูกที่เกิดมานั่นแหละครับ จิตใจของพ่อแม่มันมีอาธรรม เข้าไปสิงสถิตอยู่ในใจมันก็เกิดความแตกแยกขึ้น เพราะฉะนั้นสังคมที่สำคัญคือครอบครัว หน่วยงานหรือองค์กรอย่างของท่านเนี่ยเป็นองค์กรตรงนี้เป็นหน่วยงานตรงนี้ กับบ้านเมือง สามสังคมเนี่ยมันสัมพันธ์สืบเนื่องซึ่งกันและกัน ถ้าครอบครัว สงบเย็น นั่นหมายความว่ามีธรรมะเข้าไปสิงสถิตอยู่ในใจของสมาชิกที่ประกอบเป็นครอบครัว เช่นเดียวกันเมื่อหน่วยงาน นะสมาชิกของหน่วยงานมีธรรมะเข้าไปสิงสถิตอยู่ในใจของหน่วยงาน หรือขององค์กรก็ทำให้สงบเย็นครอบครัวสงบเย็นองค์กรสงบเย็นบ้านเมืองก็สงบเย็น แต่ถ้าครอบครัวไม่สงบเย็นเนื่องจากมีอาธรรมเข้าไปสิงสถิต องค์กรสงบเย็นไหมครับ ทำงานก็เสียหาย มันกระเทือนถึงการทำงานมันกระเทือนถึงบ้านเมือง สมมุติว่าใครในองค์กร ของท่านเนี่ยไปทำผิดกฎหมายบ้านเมืองถูกตำรวจจับเข้าคุกสะเทือนถึง หน่วยงานของท่านไหมสะเทือนถึงครอบครัวไหมสะเทือนถึงทั้งหมดครับ ท่านเข้าใจนะ เอาละตอนนี้ผมก็จะบอกว่าแล้วเราจะทำยังไง เราก็ต้องทำให้สมาชิก ของแต่ละสังคมเนี่ยมีธรรมเข้าไปสิงอยู่ในใจ โดยเฉพาะธรรมที่สำคัญและก็จำเป็น คือจริยธรรม ผมขออธิบายนิดนึงก็คือว่า จริยาเนี่ยคือความประพฤติ จริยธรรมก็คือความประพฤติที่เป็นธรรม เมื่อประพฤติแล้วมันดีงาม แต่เมื่อประพฤติแล้วมันดีงาม ความดีงามหรือธรรมะก็จะสิงอยู่ในใจ ใจที่มีหน้าที่สั่งสมองให้คิดถ้ามีความดีงามมันก็คิดดี เพราะโปรแกรมจิตมันดีก็จะคิดดี เวลาสั่งให้ปากพูดสั่งผ่านสมองให้ปากพูดก็จะพูดดี เวลาทำมือไม้ทำนู่นทำนี่ก็สั่งให้ทำดี มันก็จะออกมาเป็นคุณธรรม เพราะฉะนั้นในจริยธรรมเล็กที่สุด คือครอบครัวเนี่ย เราจะต้อง ให้สมาชิกครอบครัวมีจริยธรรมเมื่อ ประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ย มันจะสั่งสมอยู่ในจิตสำนึกเป็นความดีงาม ส่วนที่มันดีและไม่ดีให้มันถูกกลบฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกอย่าให้มันแสดงออก อยู่ข้างในเพราะฉะนั้นไอ้จิตสำนึกที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเวลาจิตมันสั่งให้สมองคิดมันก็จะเอาสิ่งดีๆสั่งให้พูดก็เอาสิ่งดีๆพูดสั่งให้ทำก็เอาสิ่งดีๆทำออกมาก็เป็น คุณธรรม สงบเย็น อันนี้จริยธรรมอะไรบ้างล่ะที่เราจะ ป้อนเข้าไปสู่สังคมครอบครัว ในฐานะที่เป็นสามี ถ้ายังไม่มีลูกนะ ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้แหละครับ ท่านไม่ต้องจดละ ท่านดูว่าสิ่งใดมีแล้วไม่ต้องไปจำมันเพราะมันมีอยู่แล้วไปจำให้เปลือง พลังงาน ความจำนี่ต้องใช้พลังงานนะ แต่สิ่งใดที่ยังไม่มีท่านควรจะทำให้มันมีขึ้น ในฐานะที่เป็นสามี ในฐานะที่เป็นภรรยา อะไรที่เรายังไม่มี จัดงานบ้านให้เรียบร้อยเราไม่ได้จัดเลยปล่อยให้รกเลยนี่แหละคือเราต้องทำให้เรียบร้อยมันเป็นจริยธรรมของภรรยา สงเคราะห์ญาติสองฝ่ายคือฝ่ายตัวเองกับฝ่ายสามี ต้องสงเคราะห์ถ้าฝ่ายของสามีไม่สงเคราะห์ เดี๋ยวจะเกิดเรื่อง เพราะมันไม่มี จริยธรรมคุณธรรมก็ไม่ปรากฏนะครับ ไม่นอกใจ รักษาทรัพย์ที่หาได้ ขยันในหน้าที่การงานนี่ก็เป็นจริยธรรมของภรรยา ถ้าเกิด ทั้งสามีและภรรยา